มากันเด้อค่ะ คาเฟ่ขอนแก่นขอนใจที่ต้องไป Check-in คัดมาให้แล้วกับ 7 คาเฟ่ขอนแก่น แอดมินเลือกมาให้มีหลากหลายแนวเลย ไม่ว่าจะเป็นสายหวาน สายสวย สายชิคใครไปขอนแก่นต้องไปแวะให้ครบกันนะคะ มาเริ่มกันร้านแรกเลยกับ 11 AM Cafe and Space คาเฟ่สุดน่ารักของยูทูบเบอร์สาวเมอานั่นเอง ที่นี่มีกาแฟเครื่องดื่มเค้กที่น่าทาน ร้านตกแต่งสวยงาม แถมมีมุมถ่ายรูปเยอะสุดๆ เปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา ชูชูคาเฟ่ คาเฟ่มุมถ่ายรูปเพียบ เริ่มถ่ายได้ตั้งแต่หน้าร้าน ยันดาดฟ้ากันเลย ที่นี่มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม ไวน์ ขนมหวาน บอกเลยว่าครบมาก ที่สำคัญสามารถจองโต๊ะมาจัดวันเกิดทำคอนเทนต์ปังๆก็ได้นะ เปิดเวลา 11 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 10ml Cafe Gallery Beer Khonkaen เป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งร้านด้วยสีสันสดใส มีบรรยากาศสบายๆ และเป็นสถานที่เล่นและพักผ่อนของชาวขอนแก่น มีเมนูกาแฟและเบียร์หลากหลายแบบ นอกจากนี้ยังมีภาพศิลป์และงานศิลปะที่น่าสนใจตกแต่งในร้านทำให้ร้านมีเอกลักษณ์และเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจ ร้านเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 154 Third Place สายกาแฟโทนิกห้ามพลาด คาเฟ่สไตล์ homey บรรยากาศอบอุ่นและเป็นกันเอง ตกแต่งด้วยสไตล์เรียบง่าย แต่มีความทันสมัย นั่งที่นี่จะรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน มีเมนูกาแฟและเครื่องดื่มอร่อยๆ มานั่งทำงานหรืออ่านหนังสือบอกได้เลยว่าตอบโจทย์ เปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที W คาเฟ่ขอนแก่น คาเฟ่บรรยากาศดีให้ feel เหมือนอยู่เมืองนอก มีที่ให้เดินเล่นชิลๆ อาหารเครื่องดื่มอร่อย สาวๆที่ชอบถ่ายรูป บอกเลยว่าได้รูปแน่นอน มีหลากหลายมุมให้ได้แชะภาพ ไม่ว่าจะเป็นโซนนอกร้านหรือในร้าน รับรองไม่ผิดหวังค่ะ เปิดเวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีถึง 19 นาฬิกา Trinity Cafe สายกาแฟ สายครัวซองไม่ควรพลาด ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องครัวซองมาก มีคนต่อแถวเข้ามาซื้อถึงวันละ1,000 ชิ้น ทานคู่กับกาแฟ บอกเลยว่าฟิน ใครไปขอนแก่นบอกเลยว่าต้องไปลองค่ะ เปิดเวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา Varee Cafe บรรยากาศสบายๆ มีพื้นที่กว้างขวางต้องที่นี่เลย ร้านมีเมนูอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายตามสไตล์คาเฟ่ บริการดีและมีราคาที่เหมาะสม ทำให้เป็นที่นิยมของคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ที่นี่เขามีโซนที่พักด้วยนะคะ ใครสนใจหาที่พักพร้อมคาเฟ่ในตัว แอดมินแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับ 7 คาเฟ่ขอนแก่น ชอบกันบ้างไหมคะ ใครไปขอนแก่นต้องห้ามพลาดนะ